เราจะมาดูช้างเราก็ต้องเจอช้าง
ช้างเยอะไหม
ค่อยๆเดินลูก ค่อยๆเดิน ไหนว่าจะไม่กลัว กลัวไหม
ไม่อะ
ไม่กลัว ไป มันไม่กัดหรอก มันจะกัดตรงไหนล่ะ มันไม่กัดหรอกครับ <laughs> ไปไหมไปกับพี่เขาไปไหม
ไม่
ไปไหม
ไม่ไป
สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่ที่ปางช้างเผือกนะครับอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย วันนี้นะครับจะพาเด็กๆ และก็แม่บ้านมาชมช้างนะครับ ค่าเข้าชมนะครับท่านละ 50 บาท ภายในเนี่ยจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจได้แก่นะครับ การขี่ช้าง ให้อาหารช้าง แล้วก็ให้อาหารนกนะครับ ให้อาหารปลาคาร์ฟ
ไม่นั่งช้างเหรอ ไม่นั่งช้างไหม
ฮะ
ไม่นั่งช้างไหม กลัวเป้า
ฮะ
กลัวไหม
ลูกกลัว
เออไม่เป็นไรให้อาหารช้างพอละ
กลัวเหมือนกัน
ให้อาหารช้างพอแล้ว
กลัวช้างเหมือนกัน
อันไม่กลัวช้างเหรอ เข้ามาก็เจอช้างเลย เราจะมาดูช้างเราก็ต้องเจอช้าง
ช้างเยอะไหม
ค่อยๆเดินลูก ค่อยๆเดิน
ให้อาหารช้างก่อนไหมหรือไปให้อาหารนกก่อน
น่าจะไปให้อาหารช้างก่อน ไป
ช้างก่อนเอาไป
อาหารช้างก่อน
ไปพี่เดียวให้อาหารช้างก่อนไหม
ไหนว่าจะไม่กลัว กลัวไหม
ไม่อะ
ไม่กลัว ไป
อาถ่ายกับน้องช้างเอามา
กลัวช้างใหญ่
มันไม่กัดหรอก มันจะกัดตรงไหนล่ะ มันไม่กัดหรอกครับ <laughs> ไปไหมไปกับพี่เขาไปไหม
ไม่
ไปไหม
ไม่ไป
<laughs> จับไว้เฉยๆลูกจับไว้เฉยๆ เดี๋ยวพ่อถ่ายไปเดียวก่อน หมายใครว่าไม่กลัวช้าง ดูดิดูดิ
ว่าเขามาจะกินไหม
ครับ โอ้โหมันดูดเหรอ
ใช่
มันดูดเหรอ
ใช่เขาดูด
เฮ้ย
โอ้พี่เดียวเขาดูดกินเห็นไหม เออตอนเขาดูด
มันดูดไง จะหมดแล้วแป๊บเดียวอ่ะ
พี่เดียวลงอีก
ให้ฟ้าจับด้วยดิ จะหมดแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว้าย เอาลงอีกเอาลงได้
เอาลงอีกลูกจะหมดแล้ว
ใกล้จะหมดแล้วเขาดูดกิน
ไม่หมดแล้ว
ป้าจับไหม
เราซื้ออาหารอะไรมามั่งนะ
อาหารนก
อาหารนกอีกเหรอ
เออ
ให้ฟ้าจับมั่ง
แม่จับให้น้องจับบ้างสลับกันค่ะ
ให้น้องจับมั่งลูก
เฮ้ยด้วยเหรอ
เออจับเอง
เอ้ยให้เขาดูให้เขาดู
หมดหรือยัง หมดแล้วนะนี่ ปังอ้วาย
อุ้ย
โอ้เตรียมหน้า
เต็มหน้าเลย
เขากระโดดเหรอ
ใช่ครับ
กระโดดใส่เราเหรอป้า เขาจะไม่ออกมาเหรอ
ไปเลยไปเลยเข้าไปเลย เอาลูกไป
ป้ามา
ไปเร็วขับฟ้าไปเร็ว
ดูนกแล้ว
เข้าไปลูกไป
เทใส่มือ
เอ โอ้ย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 
อ้าวพี่เดียวเทใส่มือพี่เดียวสิ
อ่ะพี่เดียวใส่มือ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ไปเร็วโอ้โหก่อนอยู่นี่หมดเลย ไปเร็วไปเร็ว โอ้นี่กลัวหนักเลย โอ้โหดูดิดูดิ
ไม่น่าใส่มือเลยนะมันจะกระจี
เออ โอ้
เดียวใส่มือเดียวไหม
ยโอ้ย
ไม่
หลบมุมเลย
อะไรวะ
สรุปกลัวหมดโอ้ตายแล้ว
เออสรุปกลัวหมดทุกคน
เออ
ไม่กลัว
อ่านไม่กลัวจริงเหรอ โอ้ย ดูงั้นเดี๋ยวพ่อพาไป
ไม่
ไม่เอาไม่
ข้างหน้านี่คือกำลังสร้างยีราฟเหรอคะ
เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้ก่อน นี่ด้านล่างเต็มเลย
ถ่ายให้หน่อย
อุ้ยอุ้ยเห็นไหมเห็นไหม
ถ่ายไหม
นี่ไงนี่ไง มาเพียบเลย หมดแล้วใช่ไหม
ไป
ไปทีนี้
กระโดดลงได้ ป้าขับรถ
ขับรถดิปืนนี่
เอาไม่ไหว
เอาไม่ไหว
ไปแล้วไปแล้ว
เออเรามาตอนเย็นๆก็ดี
ใช่ไม่มีใครเลยมีแต่เราเลยเนี่ยตอนเนี้ย เงียบเลย
พามาดูกระต่ายมาเร็ว เหลืออยู่50 บาทให้อาหารกระต่ายไหม
เออไปดิ ซื้อตรงไหนอ่ะ
ข้างหน้า
ข้างหน้าเออเราฝากที่ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวต้ามาให้กระต่ายก่อน โอ้กระต่าย เห็นกระต่ายไหมลูก
กระต่ายตาแดงเนี่ย
ช้างอยู่ข้างหลัง
นี่อันนี้กระต่ายตาแดง
ว้าวเห็นไหม
ไหนกระต่ายตาแดงไหนตัวไหน
นี่ไงสีขาวตัวสีขาวขาวอ่ะ
ตัวสีขาวเหรอ
ใช่
เข้าไปได้เลยเนี่ย อุ้ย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 ออกมาเพียบเลย ลูกเดี๋ยวก่อนนะพ่อเข้าไปด้วย มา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  มาลูกมา ตามพ่อมาตามพ่อมาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เร็วเร็วดูนี่
อุ้ยเอาพี่ขึ้นไปก่อน ไม่กัดไม่กัด
เขาไม่กัดเขาไม่กัดเดี๋ยวดูนี่นี่
เขาไม่กัดเขาไม่กัดดูพ่อจับไว้อยู่
เดี๋ยวดูนี่แม่ป้อนกระต่ายอยู่นี่
นี่เห็นแม่ป้อนไหมนี่เห็นแม่ป้อนไหม เขาไม่กัดเขาไม่กัด มาอื้อเลยทีนี้ มาอื้อเลยเว้ย
เอ้ยไหนนี่
ฮะ
อันไหนไหน
อุ้ยอุ้ย
อันไหนกระต่ายอันไหน
ระวังตกนะลูก
มันกินแล้ว
เขาไม่กิน เขาไม่กินยา
ตัวสีดำเหรอ
โอเคมาแม่อุ้มเอาขี่หลัง
อาขี่หลังแม่อาขี่หลังแม่
เอาไปพอแล้วป่ะ
ไปทีนี้ ป้อนอาหารกระต่ายนี่เห็นไหมเข้าไปได้เลย
เอาไปนั่งหน้าพ่อไป
นะพ่อมา พี่เดี๋ยวรู้ก่อนนะ ทำไม่ค่อยทำไม่ค่อย
ลูกก่อน
ไปยืนอยู่กับแม่
นี่ถ่ายให้แม่ด้วย
สองนิ้ว
ถ่ายแม่ดีๆถ่ายแม่ดีๆ
ป้าสองนิ้ว
แม่ดูรูป
ไหนแม่ดูรูปสิ
นั่งกับพี่ด้วย
มาป้าหันมา
อ่านฟ้าหันมาลูก
ป้าเอาเร็วๆยิ้ม
อ่านฟ้าหันมาด้วย
มองกล้องหน่อยครับหันมาฝั่งนี้เลยครับ
ป้ายิ้ม
นี่ นี่ โอ้
ฟันแม่เขียวที่พูด
เอาไหม
ปัดแม่เขียว
ป้ายิ้มสองนิ้ว
ก่อนจากกันไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับ แล้วก็ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะมีคลิปใหม่ๆที่สนุกๆออกมาตลอดนะครับ ขอบคุณมากนะครับ